ไปแล่ที่ภูเก็ตกันบ้างบรรยากาศการจับจ่ายสินค้าผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 5ที่ตลาดเกษตรภูเก็ตเนี่ยวันแรกก็ไม่คึกคักนะครับขณะที่พ่อค้าแม่ค้าแนะว่าผู้มีสิทธิ์ในโครงการเนี่ยให้เตรียมความพร้อมอัพแอปพลิเคชันแล้วก็เติมตั้งโกน
อืม
นะครับนะเพื่อความสะดวกไม่ใช่ไปเติมมันอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานกันมาว่าบรรยากาศเนี่ยวันแรกของการเปิดใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับนะของภูเก็ตเนี่ยก็ไปเขตลาดสาธารณะเทศบาลตรงรัวรัฐเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพบว่าส่วนใหญ่ประชาชนจับจ่ายสินค้าผ่านแอปธนาคารและก็ คนได้พร้อมเพรียนะครับตามปกติจากการสอบถามนางสาวรุ่งฤดีนูพันธ์แม่ค้าหนึ่งในแม่ค้าในลาดเกษตรภูเก็ตเนี่ยบอกว่าที่ร้านของตัวเองนะครับก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะไม่ได้มาพูดพลาดไรซึ่งส่วนใหญ่จะจ่ายเงินสดและก็โอนผ่านแอปธนาคารทางนี้ต้นมอวันแรกของโครงการคนละครึ่งยังไม่คึกคักอาจจะเป็นเพราะคนยังไม่คุ้นเคยเพราะห้างให้กันไปนานแล้วออนิชั่นได้เร็วหรือเปล่านั่นแหละ
อืม อืม นั่นเลย
แต่คาดว่าหลังจากนี้2-3 วันจะมีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์กันเพิ่มมาขึ้นนะครับฟังเสียงคุณรุ้งฤดีนู่พันธ์กันเลยครับ
ฝรั่งนี้โลละ45บางทีเขาก็ โลครึ่งโลเขาก็อาจจะไปใช้อย่างอื่นที่มันแบบมูลค่าสูงกว่าไง แต่คาดว่า วันสองวันน่าจะดีนะน่าจะคนออกมาใช้กันเยอะนะเพราะว่าบางคนก็อย่างเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่ารอคนละครึ่งเข้าค่อยมาซื้อรอคนละครึ่งเข้าค่อยมาซื้อไง เขาก็รอเงินตัวนี้อยู่เหมือนกันอาจจะยังวันแรกอยู่
นี่ก็เป็นเสียงของแม่ค้านะคะไปแลประชาชนที่มาจับจ่ายในลาดมังค่ะเขาก็บอกกับทีมข่าวว่าตัวเองมีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็ยืนยันสิทธิ์เฟส5มาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะใช้คนละครึ่งเฟสนี้และไปกับเรื่องของอาหารการกินนะเหมือนเราเลยเลยนะแล้วก็มองว่าโครงการนี้ก็ช่วยกระตุ้นให้ประชาชนตัดสินใจจับจ่ายซื้อสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นค่ะฟังเสียงพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตกันแรกค่ะ
ห่างเหินไปหลายเดือนแล้วใช่ไหมคะทีนี้ วันนี้ลืมไปว่าวันนี้วันที่1ใช่ไหมคะอาจจะว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็อาจเอามาใช้ได้อะค่ะ เรื่องเติมเงินเราก็เติมพร้อมแต่ว่าด้วยความที่ว่า บางร้านเราก็ไม่รู้ว่า เขารับไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ เฟส1เฟส2ป้ายมันจะขึ้นเลย ใช้สิทธิ์คนละครึ่งคนละครึ่งใช่ไหมคะอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมเพราะว่ามันไม่มีป้ายที่จะบอกเรื่องอาหารการกินนะคะเรื่องอาหารการกินเรื่องเนี่ยมาตลาดก็ซื้อขนมซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคนะ ทำให้ประชาชนก็ ที่มีรายได้น้อยเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
นะครับอ่ะส่วนร้านใกล้เสื้อผ้ามือท่องในตลาดเกษตรของนางสาวกีรติจันติปะ มีลูกค้าที่จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งเข้ามาอุดหนุนแล้วและก็สามารถใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตามปกติเนื่องจากลูกค้าได้เช็คการใช้งานและก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีต้นย่าแนะนำลูกค้านะประชาชนกันคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งน้อยยอม
ค่ะ
อัพแอปกันให้ดีนะครับเติมตังกันไปกันให้เรียบร้อยเพื่อความสะดวกรวดเร็วทางการซื้อการขายนะครับนะฟังเสียงกันเลย
อืม ค่ะ
เขาเตรียมพร้อมนะแต่ว่าคนแรกเขาเตรียมพร้อมมาแล้วนะแต่ที่เคยเจอคือแบบบางคนแบบเปิดมาปุ๊บอุ้ยยังไม่ได้อัพเลยอะไรอย่างเงี้ยเสียเวลาตรงนี้ค่ะก็คือลูกค้าที่มาใช้ แอปเนี่ยค่ะก็คืออยากจะให้มีความเตรียมพร้อมมาจากที่บ้านก่อนเหมือนกับว่าถ้าเราเติมเงินเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยแอป มัน มีการอัปเดตไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณสามารถเช็คล่วงหน้ามาได้เลย ค่ะแล้วก็เพื่อความสะดวกในการใช้งาน
อ่า
นะครับ
จะได้ไม่เสียเวลากันนะคะเติมตั้งอะไรไปเรียบร้อยพอถึงหน้าร้านจะได้สแกนจ่ายอย่างเดียวเลยนะคะแต่ว่าเห็นด้วยกับผีที่เป็นประชาชนคนซื้อของแต่เดียวบางร้านในเฟซนี้ไม่ค่อยติดป้ายวะ
ครับ ครับ ไม่เคยติดป้ายว่ารับคนละครึ่งนะ
นั่นแหละที่เราก็ไม่รู้ว่ารับว่าไม่รับพนันและซึ่งก็ไม่ได้ใช้แล้ว
นั่นเลย บางคนก็ใช้มันแต่ฟีดเรกนู่นไปเก้าเม็ดเลวนะครับก็ปรับปรุงกันด้วยเพื่อจะได้เพิ่มยอดขายนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับน้องยิงออมมีแอปแล้วมีตั้งเติมกันไปแล้วสิ่งสำคัญที่โทรศัพท์ตรงนี้คืออินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับไม่มีเน็ตก็โอนตั้งกันไม่ได้เหมือนกัน
นั่นแหละน่าก็เตรียมพร้อมกันไปให้ดีไปช้อปปิ้งไปซื้อของกินของใช้กันได้นะ
นะ